แกะแบบนี้ฮะ
ฉีกเลย ระวังสติไอ staple บาดมือนะ ค่อยๆแกะ
วิเห็นดูแล้ว ก็เห็นดูแล้ว
มันคืออะไร
สีกับ ที่เราว้า
เอ้ ยชอบไหม
ว ชอบ นี่ดูสิพี่เหลา พี่เหลาสี
อืม
พี่เหลาแพนด้าสี
อืม
แพนด้าเหมือนพี่เตอร์เลย
นี่ นี่คืออะไร
ไหนสีอะไรนะ
ไหนสีอะไรออกมาดู
ว้าวสีเยอะแยะเลยอ่ะ
ว้า ว
อืม ได้อะไรอีกอันนั้นสมุดไว้วาดรูปใช่ไหม
ไหนสมมติวาดรูป
อืม
นี่เหรอ ไอขอเปิดดู
อืม นี่ไงเอาไว้วาดรูป
ว้าว
ว้าว <laughs>
อันนี้สนพิซซ่านะ
ขอบคุณค่ะป้ายุ้ย
นี่
<laughs>
สนพิซซ่านะแม่บอก